ฟันปลอมพลาสติกกดจนรากเทียมพังเป็นไปได้ยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับเฮ้ทุกคนก่อนรับชมสาระดีๆฝากติดตามพี่หมอโชคในช่องทางต่างๆด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องพี่หมอโชคทุกคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปให้ความรู้เพราะความรู้ดีๆไม่ควรอยู่แค่ในห้องทำฟันนะครับคลิปนี้นะครับก็จะมีเคสมาเล่าให้ฟังหลายคนเนี่ยการทำรากเทียมเนี่ยคือความน่ากลัวคือค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นนะครับแล้วก็มาหาพี่หมอเนี่ยมันก็คือไม่มีทางเลือกแล้วฉันถึงต้องมาถูกไหมครับ ใช่เมื่อไหร่ก็ตามที่ จริงๆไม่มีใครอยากเจอหมอฟันหรอกพี่หมอโชคก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครอยากจะเจ็บหรอกเข้าใจครับทีนี้เคสเนี่ยที่มาเล่าให้ฟังคือเป็นอุทาหรณ์ฝากถึงทุกคนเลยนะครับเคสนี้เนี่ยคนไข้เนี่ยวันที่ไม่มีฟันเลยนะพี่หมอบอกต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ซี่นี้ควรเก็บได้ถอนฝังนู่นนี่นั่นแนะนำคนไข้วางแผนซ้ายและขวาข้างนี้ไม่มีฟันฝังพร้อมปลูกกระดูกนะครับกว่าจะเสร็จหลายเดือนเลยคนไข้ยอมทำจนเสร็จเรียบร้อยอีกข้างนึงเพราะกับระหว่างรอเพราะเราฝังข้างนี้ใช่ไหมครับรอกระดูกเนี่ย6 เดือนข้างซ้าย ระหว่างรอก็คุยกันทำฝังข้างขวาด้วยฝังเสร็จแล้วข้างขวาเนี่ยก็ต้องรออีก6 เดือนเหมือนกันพูดง่ายๆคือข้างซ้ายเนี่ยมันเสร็จก่อนเนี่ยเสร็จแล้วเป็นแบบนี้คนไข้ก็ได้ฟันข้างซ้ายไปเรียบร้อยแล้วพอได้ฟันข้างซ้ายไปเรียบร้อยแล้วข้างขวาก็กำลังจะทำฝังเสร็จเรียบร้อยแล้ว บังเอิญคนไข้ก็ไม่สะดวกซะงั้นไม่รู้ว่าความกลัวก็ตามทีหรือไม่สะดวกด้วยการเดินทางแต่วันแรกเจอได้นะแต่ช่วงหลังจากนั้นพอได้ฟันข้างซ้ายปุ๊บไม่สะดวกแล้วไม่รู้ทำไมพอไม่สะดวกก็คืออาจจะเป็นความชั่งใจระหว่างความสะดวกความ ไม่อยากทำกับความอยากทำ คนไข้เลือกที่จะไม่ทำแล้วก็เอาความสะดวกก็คือ ข้างซ้ายเป็นรากเทียมที่หมอทำให้คนไข้ไว้เคี้ยวนะครับส่วนข้างขวาก็ไปทำแถวบ้านก็คือเป็นทำฟันปลอมสอดได้ทับไปนะครับคนไข้หายไปนะครับตั้งแต่ปี59มาปี67เนี่ยคือ 7-8 ปีเลยเนาะ ใช้งานข้างเดียวส่วนอีกข้างนึงใส่ฟันปลอมกันหล่อให้มันสวยๆสิ่งที่กลับมาเจอนะครับก็คือว่ารากเทียมของเราเนี่ยกลับมาเนี่ยไม่ได้เพราะรักพี่หมอนะเปลี่ยนใจแล้วอยากทำไม่ใช่นะเพราะไอ้ที่ทำให้เคี้ยวข้างเดียวมา8 ปีจนข้อมันเริ่มขยับแล้วมันหลุดก็เลยกลับมาหาพี่หมอโชคให้กลับมาไขพี่หมอก็ทำการแก้ไขเช็คดูนู่นนี่นั่นก็ใส่กลับเข้าไปให้ได้แต่สิ่งที่เจอน่ากลัวมากคือฟันปลอมของคนไข้นะครับที่ไปทำที่อื่นมานี่แหละไม่ได้ออกแบบมารับกับตัวไม่ได้ออกแบบมาว่าไม่ให้มันกดเหงือกนู่นนี่นั่นเขาเลยทำเหงือกปลอมมาคลุม นะครับถ้าเป็นฟันธรรมชาติเหงือกธรรมชาติไม่มีรากเทียมคลุมไปเหงือกยุบก็ไม่เป็นไรก็มาเสริมฐานนู่นนี่นั่นแต่ฟันปลอมอันนี้มันไปกดจนกระดูกที่ปลูกละลายเห็นแพลตฟอร์มรากเทียมเลยเดี๋ยวไปดูในช่องปากเป็นไงนะครับ
เคสนี้นะครับคนไข้แผนฝังรากเทียมกับเราทั้งซ้ายและขวาแล้วก็ข้างล่างทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับ ทีนี้วันที่มาทำก็คือเราทำข้างนี้จนเสร็จแล้วนะครับได้ฟันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ได้ฟันข้างนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ รอทำข้างนี้ฝังเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าบังเอิญว่าติดธุระแล้วก็มาไม่ได้นะครับ กลายเป็นว่าคนไข้มีฟันแค่ข้างนี้ข้างเดียวมา ตั้งแต่ปี 59 ปีนี้ปี 66 67 5-6 ปีแล้ว ทีนี้ ข้างนี้จริงๆเราแผนฝังรากเทียมเรียบร้อยแล้วฝังเรียบร้อยแล้วนะครับปลูกกระดูกทุกอย่างดีเลยเนี่ยจะเห็น แต่บังเอิญว่าคนไข้เนี่ย ติดธุระมาไม่ได้นะครับ ก็ไม่สะดวกมาทำต่ออีกข้างหนึ่งสิ่งที่เจอก็คือไปทำฟันปลอมมานะครับฟันปลอมอันนี้ นะครับ ทีนี้ฟันปลอมที่เขามีเนี่ยคือเขาไม่ได้คำนวณว่ามันจะต้องรับแรงยังไง กระดูกที่เราปลูกมันจะถูกกดไหมจะเห็นว่าฟันปลอมตรงนี้เอียงซ้ายนิดนึงค่ะ มันมีการกดตรงนี้ เขาทำมากดแค่ไหน กดจนกระดูกละลายหมดเลยที่ปลูกไว้แพนไว้ทุกอย่าง หายหมดเลย ตรงนี้ที่เห็นตรงนี้นะครับ เป็นแพลตฟอร์มของรากเทียม ซึ่งถ้าจะทำฟันใหม่เนี่ย ถ้าเลือกได้ก็อาจจะแนะนำให้ เอาออก แล้วฝังใหม่คือกลายเป็นฝังสองข้าง ข้างนี้ใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แต่ข้างนี้ ฝังเสร็จแต่ว่า ไม่ได้ใช้งานด้วย แล้วก็ใส่ฟันปลอมด้วยนะครับ สุดท้ายก็ ฟันปลอมที่ ทำมานะครับ ไม่ได้ออกแบบมาไว้สำหรับการ คลุมเพื่อป้องกันกระดูกละลายหรือใด ๆ ก็เป็นเครื่องมืออันหนึ่งฟันปลอมเนี่ยกดกระดูกจนละลายหายหมดเลย 5 ปีผ่านไปจะมาต่อตรงนี้ก็ต่อไม่ได้แล้ว ก็ต้องแก้ไขกันใหม่หมด ซึ่งถ้าแบบนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆนะครับ
จากในช่องปากเนี่ยจะเห็นเลยเนาะข้างซ้ายในที่พี่หมอเนี่ยเอามือปิดไว้นะคือฟันเนี่ยรอใส่แล้วแต่ข้างขวาเนี่ยจะเห็นว่ามีฟันปลอมเนาะแล้วก็กดกระดูกละลายเลย ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆนะครับสิ่งที่อยากเล่าให้ฟังในเคสนี้นะครับคือเมื่อเราวางแผนทำรากเทียมแล้วเนี่ย เราทำแล้วอ่ะเรากลัวก็จริงแต่ว่าเราสู้ทำอีกแล้วอ่ะอีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วอ่ะแล้วเราเปลี่ยนใจอ่ะสิ่งที่มีผลตามมานะครับก็คือในเคสนี้แสดงให้เห็นเลยว่าฟันปลอมเนี่ยทำกับคุณหมอแน่นอนมันไม่ได้ผิดนะฟันปลอมออกแบบตามหลักวิชาการหมดแต่ฟันปลอมเหล่านี้ที่เป็นผ่านพลาสติกเนี่ยเมื่อใช้งานไปมันมีการกดกระดูกที่เราทำการปลูกเตรียมไว้สำหรับรากเทียมอ่ะมันมีการละลายนั่นหมายความว่าวันนี้คนไข้มาหาพี่หมอนะหมอคะข้างนี้หลุดแม่อยากทำอีกข้างนึงให้มันเคี้ยวได้ไม่อยากใส่ฟันปลอมแล้วค่ะ พี่หมอได้แต่ปฏิเสธว่า ข้างซ้ายที่มันหลุดอ่ะผมจะใส่กลับเข้าไปให้นะครับแต่แน่นอนเมื่อเคยหลุดแล้วใส่ใหม่แล้วเนี่ย มันก็อาจจะมีปัญหาอีกในครั้งหน้านะครับแต่ก็จะช่วยอย่างเต็มที่ด้วยความเป็นหมอเนาะแต่ข้างขวาที่เนี่ยมีการกระดูกละลายเห็นแพลตฟอร์มรากเทียมอ่ะจะให้ผมฝังรากเทียมเพิ่มแล้วต่อฟันขึ้นมาผมบอกคุณแม่ก่อนนะผมไม่สะดวกทำให้เพราะว่า มันมีปัญหาตั้งแต่ต้นและมันจะมีปัญหาตามมาอีกในอนาคตซึ่งมันเกิดจากการที่ตัวคนไข้อ่ะ เปลี่ยนแผนกลางทางแล้วก็เอ้ยเชื่อว่าเอ้ยฉันคงไม่เป็นไรแล้วกลับมาทำเมื่อไหร่ก็ได้ฝังตอหม้อไปแล้วนี่นึกภาพเนาะเราฝังตอหม้อเนี่ย ตากแดดตากฝนนึกภาพเราฝังเสาอะตากแดดตากฝนเสายังผุได้เลยแล้วตอนนั้นเราจะมาสร้างบ้านอะ เสาก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับเหมือนกันฝังรากเทียมไปเนี่ยถ้าปี2ปีพี่หมอเวลาทำฟันปลอมอย่างนึกภาพนะคนไข้บางท่านเนี่ยบินมาหาพี่หมอเนี่ย เอาวาเคชั่นคืออยู่อเมริกาอยู่เมืองนอกเงี้ยเอาวันหยุดมาปีนึงได้หยุดประมาณเดือนนึงเนี่ยเขาขอมาได้อย่างเงี้ยเขาก็บินมาเพื่อมาฝังรากเทียมพี่หมอเสร็จปุ๊บเขาก็กลับไปทำงานอีกปีนึงเขาบินกลับมาเพื่อมาต่อฟันเนี่ยทำไมมาทำได้เพราะมันคือการเตรียมตัวและวางแผนพี่หมอทำเสร็จปุ๊บวางแผนฟันปลอมต้องใส่แบบนี้นี่นะครับแบบนี้ห้ามใส่ใส่ใส่ครับอีกปีหน้าเจอกันก็เลยออกมาเป็นแผนการรักษาที่ผ่านไปปีนึงก็ยังรากเทียมก็ยังดีอยู่กระดูกยังอยู่ก็นั่นได้แต่พอเนี่ยคนไข้เคสนี้เนี่ยกลัวอยู่เมืองไทยด้วยนะแล้วแบบไปทำฟันปลอมกับคุณหมอแถวบ้านก็ไม่ได้ผิดแต่ฟันปลอมมันกดอ่ะมันเลยเสียหายไปหมดเลยเคสนี้เนี่ยก็ต้องบอกคุณแม่ว่าข้างที่มัน ฟันปลอมกดกระดูกละลายก็บอกคนไข้เลยว่ามันคงต่อให้ไม่ได้ถ้าจะกลับมาทำใหม่พี่หมอยินดีทำให้นะครับแต่แผนการรักษาเดิมใช้ไม่ได้ และต้องมีการเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นตัวฟันข้างซ้ายที่มันหลุดไปอาจจะต้องเสริมความแข็งแรงมากขึ้นเพราะเห็นรอยบิ่นนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปให้ดูเนาะส่วนข้างขวากระดูกละลายแบบนี้รากเทียมต้องรื้อใหม่หมดนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ติดเชื้ออย่างเงี้ยรื้อง่ายแป๊บเดียวเองรื้อปุ๊บ แต่มัน5ปีเนี่ยกระดูกมันเชื่อมกันไปหมดแล้วเวลารื้อก็ไม่ได้ง่ายนะแต่สำหรับพี่หมอเนี่ย มันง่ายกว่าทำทั้งที่เน่าแล้วปล่อยให้เน่ากลับไปถูกไหมครับเราก็ต้องเคลียร์ออกแล้วก็ต้องฝังใหม่ซึ่งก็ ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นฟันซี่ที่เคยคิดว่าจะเก็บได้ก็ต้องถอนแผนการรักษาก็จะเปลี่ยนนะครับเพราะบางทีเนี่ยคนไข้มาปรึกษาพี่หมอเนี่ยวางแผนเสร็จปุ๊บกลางปั้งหมอเคยบอกว่า อย่างนี้ถอนได้เก็บนู่นนี่นั่นซี่นี้ถอนซี่นี้เก็บ คนไข้หายไป3ปีกลับมาหมอค่าขอแผนเดิมได้ไหมก็ตอบว่าบางทีมันไม่ได้เพราะว่าแผนการรักษาที่หมอให้คนไข้อ่ะมันคือวันนั้นวินาทีนั้นบางที วันเนี้ยถอนแล้วฝังรากเทียมได้อีก3วันหนองขึ้นมาเงี้ยเราก็ฝังไม่ได้แผนมันก็เปลี่ยนเวลามันก็เปลี่ยนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น เวลามาปรึกษาเนี่ยบางทีเราก็อยากจะช่วยคนไข้อย่างเต็มที่เวลาเราแนะนำเนี่ยแต่เข้าใจคนไข้ทุกคนนะครับว่าบางทีไม่สะดวกที่จะทำช่วงนี้จะติดเรื่องความกลัวงบประมาณหรือว่าเราได้สิ่งที่เราอยากอย่างเคสเนี่ยอาจจะได้เคี้ยวแล้วไม่อยากเจ็บตัวแล้ว ก็เลยไม่อยากทำก็แสดงความเสียใจด้วยแต่ก็คุ้มมากนะคือเคสเนี้ยเคี้ยวข้าวข้างเดียวอ่ะนึกภาพแผนใน2ข้างอ่ะ มีแค่ข้างเดียวแล้วยังใช้ได้มาตั้ง 7-8 ปีอ่ะก็ถือว่าคุ้มแบบระเบิดระเบ้อแล้วที่หลุดเนี่ยไม่พังนะใส่กลับเข้าให้แก้ไขรูปร่างใช้ต่อได้เลยนะส่วนข้างขวาเนี่ยมันเกิดขบวนการที่การรักษาที่ผิด ผิดพลาดไม่ได้ผิดอะไรมากก็คือว่าแทนที่จะใส่ฟันปลอมแบบไม่กดก็กลายเป็นแบบกดซึ่งทำให้กระดูกละลายหมดเลย ก็ถ้าจะทำก็คงต้องทำใหม่ นะครับโดยสรุปนะครับสิ่งที่อยากเล่าให้ฟังในคลิปนี้เคสนี้นะครับก็คือแผนการรักษาที่ดีเนี่ยออกแบบโดยหมอทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยออกแบบแล้วในวันนั้นเนี่ย ถ้าเราจับมือลงเรือลำเดียวกันเนี่ยไม่ควรปล่อยมือหมอนะแล้วทำไปด้วยกันจนเสร็จแน่นอนงานมันยากนะครับในการบูรณะฟันหลายๆซี่อ่ะพี่หมอเลือกได้อยากทำซี่เดียวทุกเคสเลยเอาแบบสบายๆง่ายๆทำทั้งปากเนี่ยไม่เคยง่ายสักเคสนึงเลยนะใช้เวลา take time ใช้ความตั้งใจใช้หลังใช้เวลาของเราถูกไหมครับแต่มันก็แลกมาคนไข้ก็เอาเวลามาแลกกันเอางบประมาณมาแลกกันแต่คนไข้ก็ได้ฟันกลับไปใช้งานที่ดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราลงเรือลำเดียวกันอ่ะอย่ากระโดดหนีก่อนสิ <laughs> พอกระโดดหนีสิ่งที่ตามมาเนี่ยเวลามาแก้เนี่ยมันไม่สนุกหรอกคนไข้ก็จะเหนื่อยด้วยใช่ไหมครับก็คงฝากไว้ว่าเมื่อวางแผนกับพี่หมอโชคแล้วเนี่ยถ้าเลือกได้ก็อยากทำให้สุดให้เรียบร้อย เราสร้างบ้านเราเคยต่อไหม เวลาเราสร้างบ้านเนี่ยหมอคะ บ้านฉันอยากได้8ชั้นค่ะเคี้ยวแรงอะนึกภาพว่าตึก8ชั้นเลยรับแรงขนาดนั้นแต่ฉันขอฝังตอหม้อ2ตัวพอ เปล่าเลยเวลาเราก็อยากได้บ้านที่สวยงามแข็งแรงและดีทำรากเทียมเราก็อยากได้อยู่นานๆแต่เวลาใช้งบประมาณหรือว่าจำนวนเสาที่มากขึ้นอ่ะอยากให้เข้าใจคุณหมอที่แนะนำอย่างพี่หมอโชคเนี่ยแนะนำว่าจำนวนซี่เท่านี้เท่านี้เท่านี้เท่านั้นเงี้ยไม่เคยอยากให้คนไข้ต้องเสียตังค์เยอะนะแต่แน่นอนต้องบอกว่าทำฟันในประเทศไทยเนี่ยเรา import ของพี่หมอเลือกของคนไข้ทุกอย่าง ดีที่สุดถ้าเป็นแม่เราใช้แบบนี้ถ้าเป็นย่าเราใช้แบบนี้ดีที่สุดเท่าที่ในงบประมาณถึงพยายามเลือกของที่ในงบเนี้ยดีที่สุดให้กับคนไข้ แต่บางทีคนไข้ทำ10ซี่เงี้ยมันจะไปถูกได้ยังไงนะครับ <laughs> ถูกไหมมันไม่มีทางหรอกแล้วยิ่งจำนวนซี่เยอะมันก็ยิ่งยากเพราะฉะนั้นแผนการรักษาที่ดีออกแบบโดยทันตแพทย์แล้วอยากให้จับมือทำให้เสร็จถ้าทำไม่เสร็จมาปรึกษาได้เคสนี้เสียดายมากถ้ามาปรึกษาพี่หมอว่ายังไม่สะดวกทำนะแม่ขอทำฟันปลอมตรงนี้ก่อนให้พี่หมอทำให้ แน่นอนมันอาจจะละลายเหมือนกันแหละแต่ว่ามันอาจจะน้อยกว่านี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็เป็นที่เรื่องที่น่าเสียดายทำไปด้วยกันครับแล้วก็สำเร็จไปด้วยกันแล้วก็ให้มีฟันกับคนไข้เพราะฉะนั้นจริงๆอยากจะบอกว่าการทำฟันไม่ได้ง่ายนะแต่ไม่ได้ยากเลยถ้าเราเชื่อใจกันและทำไปด้วยกันนะครับสิ่งสำคัญจากเนี้ยก็มาแก้แล้วก็เดี๋ยวมาเข้า maintenance phase ให้ได้ก็คือกว่าจะเสร็จเนี่ยน่าจะประมาณ 6-8 เดือนถ้าคนไข้กลับมาเอารากเทียมออกฝังใหม่นะครับก็คงประมาณนี้คิดอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานนะครับฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ